สวัสดีตอนบ่ายจ้า กับน้องนาริตาจังขี้ดังเยอะ ขี้กระเทอะเต็มปาก หูดากดำ ตำบักหุงกระบอแซ่บปลาแดกเน่า ผงชูรสก็หมดอายุ เหลือแต่สระอู ใช่ไหม ใช่ไหม ทำไมจะไม่ใช่ ทุจ่าไป นาริตา ทุจ่าไป เร็ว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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ โอ้ยหนอ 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 ทำไมคุณไม่คุยกับฉันเลยเนี่ย เนี่ย ทำไมคุณไม่คุยกับฉัน คุณไม่คุยกับฉันเลยเนี่ย คุณจะตกเก้าอี้นะ ทำไมคุณไม่คุยกับฉันเลยเนี่ย เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง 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 เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง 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 ตั้ง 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 จังสีมันตั้งถอน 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 ตึง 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 อ้า ตึง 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 อ้า เฮงไหน เฮงไหน เร็วๆ โอ้ พ่อ พ่อ แม่
หยุด
พ่อ
พ่อ แม่
เอามา บึนบึน บึนบึน นี่ มาบึนนี่เร็ว
แม่ เบิ่งน้องอยู่ กลับไปเอาเด้อ
มาบึนเร็ว นี่ไง ปิ๊บปิ๊บ
โอ้ ลูก ลูก ลูก
ไปก่อนเด้อ ใครไปกับพ่อนี่ไง รถนี่ไง น้ำตาล ลองเอารีโมท เอารีโมทมา ปีนโซฟาแล้ว ไปเสี่ยงมาโลด นี่
ห้ามขึ้นนะ
ไป ใครจะไปเที่ยวไป สอรี่หมด ไม่ได้ ไม่ได้ ไปขนน้ำช่วยพี่น้ำตาลเร็วๆ นู่นๆ ไปไปไป
ยกน้ำไป ยกไป ยกช่วยกัน
ใส่มันหนัก
พูนของเธออยู่พูนน่ะ ตุ๊ตากระโตสินุ่น นี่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  มาเอาช่วยขวดนึงนี่มา ให้แต่ก็ช่วยนะ อันเนี้ย
ช่วยอะไรเหรอลูก ไปเอาสิ
นี่
นู่นนู่นนู่น ไปเอาไป
เฮ้
นู่นนู่น ไปเอากับพ่อ ป๊าไปเอากับป๊าป๊าเร็ว เอากับป๊าป๊า
สิเป็นยายพุ่นในบ้านนี่
น้องจะเอาหนาซุปเขาตู้เย็นเลยเหรอ
เอาไปแช่ไปอ่ะ
เอาไปลูกไปเอาไปแช่ไปเอาไปแช่เลย
เอาไปพี่น้ำตาลพี่น้ำตาลอยู่ไหนพี่น้ำตาล
ตาลอาแช่
เย้
มาเอาอีกแล้วมาเอาอีก
ไปเอาอีกไปเอาอีกกับพ่อ
มาเอาแล้ว
เก่งมาก
ให้พี่น้ำตาลเด้อให้น้ำตาลโน ให้น้ำตาลให้น้ำตาล ให้น้ำตาลน้ำตาลใส่ตู้เย็นเร็วๆไล่ตาแยกไล่ตาแยกกับปีแล้ว
ตาลจ๋า
เออไปเอาอีก
เอาอีกเร็ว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 
ไปเอาอีกกับพ่อพ่อพ่อ
นี่ ปะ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 พี่น้ำตาลเร็ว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 วิ่ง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  มันอยู่บ่ทันเร็วเร็วเร็วน้ำมันอยู่บ่เย็นแล้ว
ไปอีกไปเอาอีกกับพ่อกับพ่อ
มาอีกแล้ว นี่ สายแรงงานเด็กแล้วเว้ย ใส่แรงงานเด็กแล้ว เร็ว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 จ้า
ไปเอาอีกไปเอาอีกไปเอาอีก
มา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 
ไปเอากับพ่ออีก
นี่ไง
นั่นนั่นนั่น
พ่ออยู่นี่
พ่อ โอ้ยเหนื่อย
เอาไปอีกไปให้พี่น้ำตาลให้พี่น้ำตาล
ให้น้ำตาลลูกน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลมาใส่ตู้เย็น
ไปเอามาอีกไปเอามาอีก ไปเอากับพ่อมาอีกไปเอามาอีกนั่นนั่นนั่นไปไปไป
เร็ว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 
เย็นร้องเนี่ย
ไป ไปน้ำตาลแล้วลูกน้ำตาลใส่ตู้เย็นเร็วเร็วแล่นมันทำไม
ไปไปไป เอ้ยพูดว่าไปเลยไปไป ไปเอา
เอาอีก เมื่อยไป เถอะมาเดี๋ยวเมื่อยเอาเด้อนั่น เฮ้ย เร็ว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 วิ่ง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 ตึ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 งเมื่อยแล้วพอแล้ว ไอพี่น้ำตาลไปเก็บมาเด้อนะไอพี่น้ำตาลหมดแล้วเด้อ ไป
ไม่ห้ามไม่ห้าม ปะปะไปหาพ่อพ่อ ปะปะ ปะปะ
ปะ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 
รถเข็นแฝดอย่างที่อ่ะ รถเข็นแฝด
เด้าหมดกาติบัน คือขั้น เด้าจังไดกะบอลูด แดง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 จังสีมันตั้งถอนจังสีมันตั้งถอนจังสีมันตั้งถอนตึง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 ดิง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  ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึงตึงตึงพยายามตามแล้ว ไม่ตามไปหรอก ล่างสุดยังนี่จะไปข้างหลังบ้านอยู่
พี่จะบริจาคไหม
เอาไปข้างหน้าก็ได้ เป็นอย่างกี้ทำไม กี้ทำไมสลายไม่ม่วน แม่เพิ่นบอยู่แม่เพิ่นเปลี่ยน หาซื้อแนวอันมาประดับฉากไว้ที่อยู่มุกดาหารพุ่น ก็ไปใส่เสียงพร้อมมือนีพะนะ โคเวอร์เพลง เด้าจังไหนกับบอลูดเดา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 จังไหนกับบอลูดหมุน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  อ่ะหมุนอีกหมุนอีกเร็ว หมุนอีก หมุนอีกแล้ว เซมากุเตะ เซมากุเตะใครรักแม่ยกมือขึ้น ใครรักแม่ยกมือขึ้น ใครรักแม่ยกมือขึ้น เรามาขนนี่ไว้หน้าบ้าน ห้องหาใคร น้ำตาลลากออกไปข้างนอกเนี่ยน้ำตาลออกไปข้างหน้านี่ บอกพี่น้ำตาลลากออกมาดิ ไป ไปบ่
ลากช่วยพี่เลยลากอะไร ลากอะไร
ลังนี่เอาไว้ข้างหน้า จะได้บริจาคเขา
มาแล้วช่วยกัน
ไม่งั้นดอกมันจะทับไม่ตามสิลินนิ้วตีนนิ้วตีนค่ะ นิ้วตีนค่ะ
นิ้วค่ะยกยกยกอุ้ยอุ้ย ยก
สิว่าอุ้ยอีหยังหนูยังไม่ได้ยกกับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยคืออะไร
เห็ดขึ้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยขึ้นมา
เอาไว้มุมนู้นเอามุมนู้นก็ได้
ก็เหี่ยว อันนั้นพังแล้วบอก
แม่มันเป็นอย่างบนมันช็อต ต้องซ่อม อันนี้แม่นป่ะนี่
ว้าวใช่
อันนี้ด้วย
เสียงมันจะเกาะเอ๊ะ
ก็เอาไปแล้ว
เราเด้ เวลาเหลือ โอ้ยรถเข็นน่ารักจัง
อะไร รถเข็นแฝด
เอามาคู่กันนะ
อุ้ยแฝดหน่อย
บัวขนมยังไม่มีเลย แต่ว่าอยู่ขั้วไปต่อแล้วเห็ดผัดซีอิ๊ว
ไปถามหาขนม
ล่ะ
โอเค พี่น้องบ่ายนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ
ยังกินเลย
ทานอะไรจ้ะเล่นกันจ้าบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ย